สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องพารามอเตอร์นำเข้าจากอิตาลีที่ว่ากันว่าเบา แรง และมีความเสถียรสูง นั่นก็คือเครื่อง Vittorazi Moster 185 Plus MY-20 กับขุมพลัง 25 แรงม้า 184 cc แรงผลัก 83 กิโลกรัม โอเคครับภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะฮะมารู้จักกับเครื่องพารามอเตอร์อีกเครื่องหนึ่งครับ เครื่องนี้ก็คือเครื่อง Moster 185 และนี่ฮะเราอยู่กับ
นนท์ครับ นนท์ LFT ครับผม
นนท์ LFT นะฮะ Let's Fly Thailand นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็มีโอกาสนะให้พี่นนท์แนะนำนะฮะเครื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับ มีชิ้นส่วนประกอบอะไรยังไงบ้าง
โอเค
เดี๋ยวไล่จากโครงแล้วกันครับพี่ โครงนี่เป็นของช่างไหนครับ
เป็นของสายชนพารามอเตอร์ครับ ตัวนี้ผมทำ light ก็คือทำให้มันเบาที่สุด
ครับ
เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเป้าหมายคือทำให้มันเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้
อือฮึ
ก็จะใช้อุปกรณ์ที่มันเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนคาบูมาเป็นตัวประหยัดมันก็จะหนักขึ้นอีกหน่อยนึง
อ๋อครับ ตัวโครงตัวนี้ฮะพี่นนท์
ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
6,500 ครับ ก็รวมประกอบก็
6,500
7,500
อืมน้ำหนักเท่าไหร่ครับพี่ที่ว่าเบาๆนี่
น้ำหนัก 4 โลนิดๆครับ
4 โลนิด
ก็จริงๆมันจะทำ light ได้มากกว่านี้ก็คือเป็นอลูมิเนียม แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่ชอบสแตนเลส
อืม
ความ shine ของมันก็คือความเงาของมันผมชอบ
ครับ
ก็เลยยังโอเค 4 โลนิดๆเนี่ยรับได้ เพราะว่าเราไปทำอย่างอื่นให้เบา แล้วตัวเครื่องเองมันก็เบามากครับ
โอเค โอเคครับ
ครับ
มาดูในส่วนถัดมาเลยครับที่เราเห็นเนี่ย ใบพัดครับ
E-Prof ฝรั่งเศสครับ
มาจากฝรั่งเศสใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับใช่
นี่ผมเองก็เพิ่งรู้นะครับว่ามาจากฝรั่งเศส
<laughs>
e-props นะฮะเป็นคาร์บอนสวยงามเลยครับ ราคาใบนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาขายปกติอยู่ที่ 8,200 ครับ แต่ก็จะมีโปรมาเรื่อยๆครับ
8,200
โปรมาเรื่อยๆก็ 7,800 7,600 7,900 แล้วแต่ช่วงโปรครับช่วงค่าเงิน
อืม อ๋อ
เป้าหมายของผมเนี่ยอยากให้นักบินได้บินอุปกรณ์ที่มันเป็นมาตรฐานของโลกนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เราก็ทำมาราคาเนี่ยเพื่อที่ให้นักบินบ้านเราจับต้องได้ นะครับ ก็จะทำโปร
อืม
เวลาค่าเงินลดผมก็เป็นดิฟ ให้ลูกค้าไป
ครับ
เราตั้ง 8,200 ก็จริงแต่ว่าเวลาค่าเงินมันลงจ่ายเบ็ดเสร็จกันจริงๆ มันก็จะถูกลงอีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ
ก็ถึงเป็น ที่มาของ 7,800 7,600 7,700 แล้วแต่ช่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ ถัดมาครับผมตัวนี้เลยฮะหัวใจเลยครับ
ราคาไม่ตาย
นี่ครับดูความสวยงามฮะ เครื่องนี้คือเครื่องอะไรครับพี่
เป็น Monster Vittorazi Moster 185 Plus ครับ
อื
MY 20 ตัวนี้เป็นปี
ม อืม
New Version ของปี 2020 นะครับ
ซึ่งเครื่องนี้นะฮะก็จะมีในส่วนประกอบอะไรบ้างครับพี่นนท์อธิบายเป็นทีละชิ้นหน่อยครับ
ความจริงแล้ว ก็เป็นตัวเครื่องหลักนะครับ Shoulder ก็เป็นคาร์บอน Vittorazi เนี่ยเขาต้องการทำให้เบาครับแล้วก็มีแรงผลักที่ค่อนข้างสูง
อืม ครับ
สถิติของมันก็คือ 83 กิโล
อืมแรงผลักใช่ไหมครับ
นะครับ plus 83 กิโลใช่ครับทำได้
83 กิโล
76 ถึง 83 นี่ทำได้แล้ว
อือฮึ
เครื่องนี้ผมทำได้ 73 เพราะว่ายังใช้ใบที่สั้นอยู่
อืม ครับ
ถ้าเราเพิ่มพื้นที่ฐานอากาศมากขึ้นแรงผลักมันจะมากขึ้นนั่นหมายความว่าโครงใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นต้นครับ
เนี่ยฮะในส่วนของหัวเครื่องนะฮะตัวนี้เป็นคาร์บอนเนาะ
ใช่ครับเป็นคาร์บอน
สวยงามครับตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อสูบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเสื้อสูทครับ
กี่ซีซีครับพี่
185 ซีซีครับความจริงแล้วมันตามคู่มือมัน
185 ซีซี
183 จุด แต่ว่าเขาปกติแล้วเขาก็จะตีเป็น 185
ครับ ตัวนี้ก็คือสายพานใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็นคลัตช์สายพานครับก็คือใช้คลัตช์แห้งมาเหวี่ยงสายพาน
คลัตช์แห้งเหวี่ยงสายพาน
ใช่ครับ คลัตช์แห้งมาเหวี่ยงสายพาน
แล้วคาบูครับเป็นไงครับเนี่ย
อันนี้เป็นคาบูทำประหยัดครับตอนนี้กำลังไล่ประหยัดกันเพราะว่าคาบูติดเครื่องเนี่ยมันจะเป็นวาโบครับคราวนี้
อืม
ตอนนี้ผมจะเริ่มเข้าการแข่งขันเราก็เป้าหมายเราคือทำให้มันประหยัดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อ่า
เดิมทีเนี่ยมันกินอยู่ประมาณ 3.6 ลิตร
อืม
ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับแต่คราวนี้เราจะต้องไล่ให้มันต่ำกว่านั้นไปอีกเพราะว่าเวลาแข่งขันประหยัดเนี่ยสถิติประเทศไทยเราดีครับ
อืม ครับ
28 นาทีอย่างเงี้ยตอนนี้มันทำไม่ถึงก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นคาบูที่มันรีดน้ำมันได้มากขึ้น
อ่า
เจาะจงเฉพาะมากขึ้นแล้วก็เหมาะกับการสลาลมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับตัวนี้คือคาบูอะไรครับพี่
อันนี้เป็นของเทียบจีนเราเนี่ยแหละฮะ
อ๋อ
แต่ว่าก็เกรดโอเคอยู่เท่าที่พี่ๆน้องๆเราใช้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ตัวละไม่กี่บาท
ครับ
อันนี้เป็น setup ที่ลองทดลองใช้งาน
อ่า
สุดท้ายมันจะไปจบที่อะไรยังไงเนี่ยต้องรอทดลองกันไปเรื่อยๆอีกที
อือฮึ ในส่วนของถ้อยเสียครับพี่
ครับผม
เนี่ยฮะถ้อยเสีย
อันนี้เป็นปลายคาร์บอนทำให้เบาที่สุดนะครับ
อืมดูฮะ สวยงามครับ
MY 20จะมีท่อที่มีตัวกันสั่นตรงกลางนะครับ
นี่ นี่ฮะ
ถ้าเป็น MY 18 19 ที่มีปัญหาเรื่องท่อแตกบ่อยๆเนี่ย ก็จะหมดไป
อื
จากปัญหาเรื่องนี้ครับ
ม ครับ
เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆพอเขารู้ปัญหาผู้ขาย report ปัญหาทุกปีอย่างเงี้ยครับเขาจะเก็บเป็นสถิติผมจะพยายาม
อืม
เอาข้อมูลที่เป็นเชิง fact จริงๆอะครับคือเป็นเรื่องจริงๆเอามาเปิดเผย มันแก้ไขได้ทุกอย่าง เราต้อง report ปัญหากับผู้ผลิตโดยตลอด
อืม
ประมาณนี้ครับ
ทีนี้ฮะสำคัญเลยฮะ ราคาเจ้าเครื่องนี้ฮะ เท่าไหร่ครับก้อนเครื่อง
96,000 บาท ณวันนี้นะครับณวันนี้ครับแต่ว่าโปรโมชั่นเราก็จะมีมาเรื่อยๆ
96,000 บาท อืม
อย่างเช่นช่วงนี้ 96,000 บาท แต่ว่าขายกันจริงๆ ก็ประมาณ 91,000 ประมาณนี้
อืม
ถึงมือผู้ใช้งานที่ 91,000
ครับ
แต่ถ้ามี diff ราคาของค่าเงินผมก็ทำลดให้อีกเป็นโบนัส
อ่า
อันนี้บอกไม่ได้ว่ามันจะเพิ่มอีกเท่าไหร่เมื่อวันส่งมอบครับ แต่ทุกครั้งที่ซื้อขายทั้งร่มทั้งเครื่องผมจะมี diff แบบเล็ก ๆ แบบนี้แหละครับให้หรือไม่งั้นก็เป็นอุปกรณ์
อืม
safety เสริมไปให้อะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ถัดมาครับพี่ ถังน้ำมันครับผม
ถังน้ำมันเป็นของ Vittorazi เหมือนกันครับเป็น 9 ลิตรครับ
อ๋อ
เป็น 9 ลิตรครับ
9ลิตร
ใช่ครับ
ดูทรงอะสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ย
<laughs>
เนี่ยเรียบติดหลังเลยครับ
เขาเรียก Diamond Shape
Diamond Shape
ใช่ครับ Diamond Shape คล้ายๆกับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
Parajet 4,300 บาทครับ
4,300
300 ครับ
โอเคครับ ด้านหลังน่าจะหมดแล้วเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวขอดูด้านหน้าหน่อยครับพี่
แล้ว เชิญเลยครับเชิญเลย
หมุนเลยครับ มาดูทีละส่วนครับ นี่เลย ตัวบนสุดเลยครับ
อ๋อ
สายคันเร่ง
ใส่คันเร่ง
นี่ครับ
นี่ก็เป็นตัว light มันครับ ดูใหญ่แต่ว่าเบานะครับ เบามากครับ
อืม
เป็นของ Vittorazi เหมือนกันครับ Made in Italy
นี่ครับเดี๋ยวขอดูหน่อยครับ นี่ฮะ
ครับ
นี่นะครับ
มันจะค่อนข้างเข้ามือเหมาะกับนักกีฬาที่เป็นสันทนาการแต่ถ้าเป็นนักกีฬาแข่งขันก็ควรจะเล็กลงอีกนิดหน่อย
อือฮึ ดูครับ โอเคครับ
แต่ว่าแข็งแรงแข็งแรงมากครับ
ครับ
แข็งแรงมากทนทาน
ทีนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเกจวัดร้อนวัดรอบครับ
อืม
เป็น RPM อันนี้เป็นความร้อนครับ
ตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เชิญ ตั้งกันที่ 2,100 แต่ว่าปกติผมขาย 1,980 รวมส่งครับ
อันนี้แหละครับ
เหมือนกันครับผมขายคู่เท่ากันเลยครับใช่
ราคาเท่ากันเนาะ ตัวนี้ได้มากับก้อนเครื่องไหมครับตัวนี้
ไม่ครับ อันนี้เป็น option เสริมครับ
เท่าไหร่ครับ
hood พวกนี้เป็น option เสริมหมด อันนี้ก็ 4,300
4,300
ใช่ครับ 4,300 บาท
ทีนี้ลงมาครับเนี่ยฮะ หานี่ นี่แอปโปใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
Red Fire Thailand ครับ
ใช่ครับ ผู้ผลิตเป็น APCO แต่ว่าตีเป็น Best Buy Thailand
อ่า
เดี๋ยวต่อไปจะมีเวอร์ชัน2 เข้ามานะ เป็น
อือฮึ
Mark 2 ผมให้
ครับ
APCO เป็นผู้ผลิตให้
เนี่ยฮะ
อันนี้ไม่ได้มาติดของเราเองนะ อันนี้นี่ออกมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ
อืม
แบบนี้ คือเราก็ดิวกับที่อิสราเอลครับ
แอปโปนี่อยู่ประเทศไหนครับพี่ อิสราเอล
ใช่ครับ
นี่ฮะ
เราดิวกับโรงงานที่เราไว้ใจ ผู้ผลิตที่เราไว้ใจรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ
อือฮึ
ผมมี harness ไทยด้วยที่เป็นของโลโก้เรา ก็คือ
อ๋อ
NRR รุ่งโรจน์
NRR ครับ พี่โรจน์
เราต้องกล่าวถึงหน่อย เพราะว่าเขาก็ contact กันตลอดจะทำแบบไหนดีไซน์ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ราคาตั้ง 15,900 ครับ แต่ว่าขายกันใช่ครับ
15,900
12,600 ครับ ใน Mark 1นะครับ
อ๋อ Mark หนึ่ง
เราจะมี Mark 2ออกมาก็ 13,600
ครับ
ครับ เป็น Mark 2ก็เหมือนแอปโก้ดีๆนี่แหละครับ แต่เพียงแค่เราตีตาเลสไฟมาแค่นั้น
อ่า
LFT มาแค่นั้นเองครับ
ถ้าของพี่โรจน์ล่ะครับกี่บาท
7,500
1,500เนี่ยครับเป็นทางเลือก
เป็นทางเลือกครับ พยายามทำให้มัน คนที่ชอบรักในแบรนด์ที่เป็นคุณภาพวัสดุเวอร์อย่างเงี้ยก็เราก็ลงที่ต่างประเทศได้ถ้า
อืม
คุณภาพของไทยดีไซน์ไทยก็ราคาย่อมเยาลงหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าความสวยงามความแข็งแรงเนี่ยผมทำ
อืม
research หมดว่า
อือฮึ
พี่เขาเอาวัสดุมาจากไหน แท้จริงไหม มีมาตรฐานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แล้ว load เป็นยังไง อันเนี้ยเราสืบย้อนกลับไปแล้วเนี่ย มั่นใจได้ว่าโรงงานผู้ผลิตของเขาวัสดุของเขานะครับ ก็เป็นมาตรฐานทำส่งนอกทำอะไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจเชื่อใจได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
ประมาณ
ต่อมาครับนี่เลยฮะ ไอตัวอันนี้ก่อนแล้วกันครับเนี่ย
อ๋อ carabiner ตัวนี้เป็น3
เทอร์มิเนอร์
ตันครับ
3 ตันยี่ห้ออะไรมาครับเนี่ย
30 นิวตัน อันนี้เป็นซื้อมากับบริษัทล่ม ก็เขาบริษัทมันเป็นบริษัทแบบนี้ครับ
อืม
ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึง มันเป็นบริษัทกลางซึ่งทุกคนสามารถไปทำ
ครับ
carabiner ตีตาของตัวเองได้เพราะฉะนั้น
อืม
วัสดุที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันก็คล้ายๆกันแหละครับ มาจากโรงงานใกล้เคียงกันโรงงานเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อื ม
แต่ตีตาอันนี้มาจาก BGD
BGD
ครับ Bush Goldsmith Design ของออสเตรียนะครับ
ออสเตรีย
ใช่ครับร่มที่ผมใช้อยู่นะปัจจุบันนะครับณปัจจุบันครับ
ครับ
ก็พยายามผลักดัน BGD ให้มันติดตลาดอยู่นะครับ
อืม
เป็นร่มที่ ราคาย่อมเยาแล้วก็ น่าทดลองใช้อีกยี่ห้อหนึ่ง
ครับ
ครับฝากไว้ด้วยครับ BGD <laughs> ใช่ครับ
ครับผม อันนี้เท่าไหร่นะครับพี่
อันนี้ขายอยู่ที่ 2,100 ครับ
2,100 ครับตัวนี้ 2,100
2,100 ใช่ครับ รวมส่งครับ
ต่อมาครับพี่อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ครับผม อันนี้ก็คือ anti torque ครับ anti torque นี่ก็เป้าหมายมันก็คือการ tension ด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อกันแรง torque
อืมครับ
ครับ เครื่องผมเป็นหมุนขวานะครับ
หมุนขวา
torque มันก็จะซ้าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดด้านขวาไว้ครับ
อ่า
นั่นก็คือการ torque
อืมกดขวาไว้
anti torque ไว้เนี่ยครับ
เนี่ยฮะ
เยื้องมันจะไปอยู่ด้านขวา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะกดเราก็จะมากดด้านซ้ายลงนี่ครับ
อ่า ทีนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้รวมมากับบาร์ครับมากับ LFT
ลงมากับบาร์เลย นี่ฮะ
carabiner ไม่ได้รวมนะครับ
ครับ
แต่บาร์เนี่ยมาพร้อมกับ anti torque ใช่เราจะมี2รุ่นครับ
ไอ ตัว anti torque
ก็คือรุ่นธรรมดาเป็น 2 จุดยึด
อือฮึ
สำหรับนักกีฬาที่มีน้ำหนักมากหน่อย
ครับ
อันนี้จะเป็นสำหรับนักกีฬาที่มีน้ำหนักเบาหน่อยนะครับ ก็คือมันจะใช้รูข้างในได้
อืม ครับ
นะครับ รูข้างในได้เพราะฉะนั้นมันก็จะนับเป็นตั้งแต่
อืม
50 60 70 80 อย่างนี้เลยครับ
อืมครับ
ถ้าเราวางตำแหน่ง จุดยึดแล้วก็ truss line truss ที่ถูกต้องนะครับ
อือฮึ
มันก็จะสามารถนับช่องได้เลย ถ้าไม่ได้ก็ใกล้เคียงมากอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ประมาณนี้
ถ้าเกิดลงกับบาร์ครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงบาร์ก่อนครับนี่ฮะบาร์
ครับผม
Red Fire Thailand สีสวยมากเลยครับเนี่ย
ใช่
ดูครับ
<laughs> สีส้มโต
ตัวเด่นของบาร์ตัวนี้คืออะไรครับพี่ เห็นคนใช้กันเยอะ
มันสามารถทำให้เรา ถ่ายเทน้ำหนักได้ดีกว่าบาร์ชนิดอื่น
อืม
จริงๆแล้วมันก็จะมีดีกว่านี้นะครับหมายความว่าถ้าเป็นบาร์ตรงที่เป็น
อือฮึ
low hook point low hook point เนี่ย เขาจะนับเป็น low hook point ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่ลักษณะ แล้วแต่ผู้ผลิตที่เริ่มต้นมาใหม่ๆ
อือฮึ
เช่นที่เรา เข้าใจกันเรียกบาร์แพบบาร์แพบนั่นเป็นบริษัท
อ่า ครับ
เป็นแพป PAP ของสเปนนะครับ
อืม อ่า
แพปเนี่ยเขาก็จะทำเป็นลักษณะของบาร์ตรงมา
ใช่ครับ
ในยุคแรกๆเราเนี่ยติดเรียกชื่อเหมือนเราเรียกแฟบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ยี่ห้อแฟบก็ได้มันยี่ห้อโอโมงโอโมอะไรก็ว่าไปใช่ไหมเหมือนกันเลยครับ
อืม อืม ครับ อื ม
มันจะมี 2 ลักษณะก็คือ S bar ก็คืออันเนี้ยถ้าจะแบ่งแยกมันชั้นออกไปก็คือเป็น medium hook point แต่ว่ามันก็อยู่ในกึ่งลักษณะ
อืม
low นะครับ
ครับ
low ก็คือบาร์ตรงลักษณะตรง
อืม
มันจะมีหลายยี่ห้อครับ PXP ที่เราก๊อปเข้ามากันนะครับ
อืม
PXP หรือว่าซื้อนำเข้าเข้ามาก็มี PXP PAP นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น S shape นี้เนี่ยมันได้ เห็นที่เขาทำกันใหม่ๆเนี่ยก็คือ Parajet ทำนะครับ
อืมฮึ
ผมเป็นตัวแทน Parajet ด้วยก็เลยนำเอาข้อมูลของ Parajet นี่แหละครับมาแปลในบ้านเราว่าเอ๊ะมันโอเคไหม
อืม
เราก็มาดูเนี่ยครับ shape ว่ามันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับต้นแบบก็คือจะพูดกันตรงๆก็คือ
ครับ
Parajet นั่นแหละครับใกล้เคียง
ครับ
Parajet มากแต่ว่า option ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก Parajet นะครับแล้วก็ทำให้มันเบาลง
อืม
โดยที่เราทำการทดสอบน้ำหนักมาแล้วนะครับว่ามันผ่านไม่ผ่าน
อืม ครับ
จุดทุกจุดเนี่ยมีความหมายหมดนะครับอันนี้ยึดแกน
อ่าฮะ
สามารถใช้สาย safety แบบนี้ครับ เข้ามายึดตัวนี้ได้ เพราะว่ามัน
อ่า
ผมจะทำอุปกรณ์ออกมาเนี่ยโดยอ้างอิงจากอุบัติเหตุที่มันเคยเกิดขึ้น อุบัติการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับบาร์หลุดเคยมีอุบัติเหตุใหญ่ร้ายแรงมาแล้วนะครับก็คือเสียชีวิตมาเลย
อืม ครับ อือฮึ
carabiner ขาดมี
อืม
carabiner แตกมีสาย strap ตรงนี้ webbing ตัวนี้ขาดมีนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ถึงกับเสียชีวิตแต่ว่าอุบัติเหตุหลักใหญ่เลยครับ
อือฮึครับ
ขาหักไหปลาหักอะไรประมาณนี้ครับเราก็สร้างสาย
ครับ
safety ขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งสายอะไรเงี้ย โดย option ของเราก็คือจุดพวกนี้
อืม
เราก็จะ คล้องให้มันใกล้เคียงมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถ้า carabiner แตกสาย webbing ขาด ตัวนี้ที่มันล็อกกับ riser อยู่เนี่ยครับ มันก็จะ
อ่า ช่วยได้
ช่วยพยุงใช่ครับ สาย tension เนี้ยเราเอามาตรฐานมานะครับ
ครับ
พวกนี้นี่ก็รับ load เป็นตันเหมือนกันนะครับ
อืม
ทดสอบแล้วบ้านๆด้วยการยกสำล้อ 1 ตัว 285 โลก็ผ่านสบาย อันนี้ 3 มิลนะครับสายเล็ก
อื ม เนี่ยฮะ ทีนี้ฮะ ตัวบาร์ครับพี่นนท์ราคาเท่าไหร่ครับบาร์
ราคาตั้งที่ 6,900 ครับ แต่ผมทำโปรโมชั่นอยู่ที่
6,900
6,500 นะครับ
อื
ตอนนี้นะปัจจุบัน
ม
เปลี่ยนสีได้ตลอดเวลา
ครับ
จ่ายเฉพาะค่าสี การเคลียร์ผิวผมทำให้หมด
อืม
นะครับ ส่งมาเราดูแลกันตลอดชีวิต
อ่า
พี่บิน 10 ปี ผมก็ดูแลพี่ 10 ปี ถ้าผมไม่ตายก่อน <laughs> ประมาณนี้แต่ว่าจริงๆมันมีคนสืบทอดแหละครับ
โอ้โฮ โอเค
มีหุ้นส่วนที่เขาดูแลอยู่เป็นหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าผมเป็นหน้าบ้านก็เอาออกมาโปรโมทเอาออกมาทำตลาด
อือฮึ ครับ
ประมาณนี้
นี่ฮะ 6,500ครับ
ดูแลตลอดชีวิตครับ
สุดยอดครับ คุ้มค่าไหมฮะ ลองคิดดูฮะ
คุ้มค่ามากคุ้มค่ามากครับทำสีแค่700 บาท
อา
ประมาณนี้ครับ
คร่าวๆครับพี่นนท์ถ้าเกิดว่าเครื่องนี้นี่
ครับ
เอาสภาพนี้เลย ราคาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมทำให้ต่างประเทศไปล่าสุดนี่ แต่ว่าเขาใช้ของที่เป็นของนอกทั้งหมดนะครับก็163,000
อือฮึ
บาท
อืม
แต่ว่าเรา ในราคาคนไทยเนี่ย ในราคาพี่น้องนักบินบ้านเราเนี่ย ก็จะอยู่ในราวประมาณ130,000นิดๆประมาณนี้ครับ
อ๋อก็ไม่ได้แพงเนาะ
แล้วก็โล ราคาลงมาต่ำลงมาได้ เช่น เลือก harness ที่เป็นของไทย
อา
ใช้ใบไม้ที่มีความต่างของราคามากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
หลักๆมันก็จะ ส่วนต่างมันก็จะอยู่ที่นี่แหละครับ นี่กับใบแล้วก็บาร์ ถ้าบาร์เราใช้บาร์ที่เป็นของไทยเราผลิตเป็น
โอเค
S ด้วยสแตนเลสแท่งอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะถูกลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะพี่สายชนนี้เขาทำรู้สึกจะ
อือฮึ
รวมบาร์7,800ประมาณนี้นะครับรวมบาร์
ครับ
S ที่เป็นสแตนเลสนะครับ
อา หลังจากที่บินมาครับ เครื่องนี้มันมีจุดเด่นอะไรบ้างครับพี่ จุดเด่น
หลักๆเลยเนี่ย ผมว่าแรงเนี่ยมันเทียบเท่าถ้าไม่ต้องพูดถึงแรงเทียบเท่ากับพวก200ซีซีเนี่ยได้แน่นอนนะครับ
อืมอืม
เบา
อา
ความเสถียรค่อนข้างสูง
อืม
มันจะ จริงๆ เครื่องนี้ใน MY18 MY19 ความสั่นมันมี แต่ตัวนี้เนี่ยแก้ปัญหามาแล้วนะครับ
อืม
เอียงหัวองศามากขึ้นเพื่อให้แรงสั่นสะเทือนน้อยลง เงียบ
อืม
เสียงเบามากนะครับเสียงเบามาก
ครับ
แทบจะไม่ได้ยิน อยากให้ได้ยินเสียงฟังเสียงสตาร์ทแต่ไม่ใช่ขับนี้ ถ้าเป็นขับนี้เนี่ยเสียงดังแน่นอนดังดัง
อา โอเคครับ
ของเปลือย
ไหนๆก็มาแล้วครับ ขอฟังเสียงสักหน่อยครับพี่
<laughs> ได้ครับได้
แหม
ขออนุญาตรองเท้าไม่ค่อยสุภาพนะครับ
ครับ นี่นะครับ
รองเท้าไม่ค่อยสุภาพ
อันนี้จะแบกสตาร์ตเลยนะครับเนี่ย
แรงสตาร์ทครับไม่เคยฉลาดที่มือเลย
นี่ นี่ สุดยอดครับ
เพราะเราค่อนข้างคือสายงานเป็นนิรภัย พอเป็นนิรภัยแล้วมันก็
อืม
ค่อนข้างกังวลเรื่องปัญหาเรื่องนี้มาก
โอเค
สตาร์ทก็เป็นแฟลตนะครับสตาร์ทขึ้นมา
อาดึงเอา
จะค่อนข้างง่ายหน่อย
อา เดี๋ยวขอฟังเสียงเดินเบาสักหน่อยนะครับ ขอฟังเดินเบาสักหน่อย
มันตั้งเยอะหน่อย
โอเคครับพี่ เลขไหนครับ เลขไหนครับ โอเคครับพี่นนท์
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ฝากร่มอีกตัวหนึงนะครับ
โน่นครับ
BGD Luna 2
แน
ต้องตั้งได้แม้ลงสูตร
่ เนี่ยสุดยอดโอเคครับพี่นนท์
<laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาละฮะเปลี่ยนบรรยากาศมาชมการบินกันบ้าง ไปแล้วครับสำหรับนนท์ LFT วันนี้เครื่อง Moster 185 พร้อมไม่ร่มที่กำลังเป็นกระแส BGD Luna 2 และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเครื่องพารามอเตอร์ Vittorazi Moster 185 ก็ถือเป็นหนึ่งทางเลือกครับสำหรับผู้ที่รักและชื่นชอบในการบิน หากเพื่อนสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พี่นนท์ LFT ตามรายละเอียดที่แนบไว้ให้ได้เลย